อาริ on the pitch ครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมครับบอลจักรพันธ์เช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือผมนี่ก็คือรองเท้าสายสปีดตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่ายพูม่านะครับ นั่นก็คือเจ้า PUMA Ultra 6 นั่นเองนะครับ เราจะมาทดสอบรองเท้าคู่นี้กันครับว่าการเคลื่อนที่การวิ่งการสปีด การจับบอลการยิงบอลจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไป test กันเลยครับกับเจ้า PUMA Ultra 6 ตัวนี้ครับผมตามมาดูกันครับ
Yeah. I'm ready to play now. Put me in the game now.
หลังจากที่ได้ทดลองใส่รองเท้า PUMA Ultra 6 นะครับ Ultimate Dare 2 นะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยเรื่องไซส์นะครับ ผมรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยจะค่อนข้างโอเวอร์นะครับ ผมลดไซส์มาครึ่งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะคนที่เท้าเรียวนะครับ แนะนำให้ลดไซส์มานะครับ ปกติผมใส่ 255 ผมจะใส่เจ้าตัวนี้อยู่ที่ 250 ซึ่งกระชับพอดีเลย ไม่บีบไม่รัดจนเกินไปนะครับ ก็แนะนำให้ลดไซส์นะครับ
This time, like the last time, you better get ready to race to the top. I'm ready to do this, show you what the truth is. I step on the field, it's time to get real. I'm feeling so ruthless.
ส่วน feeling ในการสวมใส่ครับแน่นอนด้วยรองเท้าที่เป็นสายสปีดนะฮะก็จะมีความเด้งๆความกระด้างความปราดเปรียวอยู่ในตัวอยู่แล้วครับการสวมใส่เข้าไปนะครับก็จะอยากจะวิ่งอยากจะเด้งอยู่ตลอดเวลาด้วยชุดพื้นอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งที่พัฒนาขึ้นมาต่างจากตัวที่ 5 ก็คือเรื่องของ upper นะครับเป็นแถวๆนะครับทำให้การ control บอลได้ดีขึ้นครับโดยจะเพิ่ม power tape เข้ามานะครับซึ่งตัวรองเท้าสายสปีดเนี่ยจะน้ำหนักเบาแล้วก็ upper จะค่อนข้างบางเพราะฉะนั้น power tape ของ Puma ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้รองเท้าไม่โคลงเคงไม่ย้วยตามเท้านะครับทำให้ใส่แล้วก็กระชับอยู่ตลอดเวลานะครับ
We man up. For anyone asking who is the best, we putting our hands up. My time, my time. Nothing can keep me from reaching the top.
เรื่องของการยิงบอลนะครับจะมีตัวของ haptic เข้ามานะครับเพิ่มจะสังเกตได้ว่าจะมีชุดปั่นนะครับเข้ามาอยู่ในข้างเท้าด้านในนะครับทำให้เวลายิงบอลเวลาสัมผัสบอลเนี่ยมันจะเพิ่ม power ในการแรงส่งในการยิงบอลได้มากขึ้นนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับชุดพื้นก็ยังใช้ชุดพื้น Fast Track นะครับชุดเดิมจาก Ultra 5 อยู่นะครับส่วนด้านในนะครับ soft ด้านในจะเป็นเทคโนโลยีของ Nano Grip ครับทำให้การสวมใส่เนี่ยเท้าเราจะไม่ลื่นไหลนะครับเหมือนใส่ถุงเท้ากันลื่นนะครับ
My time, my time. None of you people can tell me to stop. My town, my crown. We know what it takes to be reaching the top. We reaching the top.
โดยรวมนะครับสำหรับรองเท้าสายสปีดคู่นี้ก็น่าใส่น่าสนใจมากๆครับใครที่เป็นสายวิ่งสายสปีดสายกระชากลากเลื้อยนะครับแนะนำ PUMA Ultra 6 ตัวนี้เลยครับผมหาซื้อได้ที่ Ari Football นะครับซึ่งมีวางจำหน่าย 6 สาขานะครับมีสาขาสยามวันแบงคอกนะครับสเปลเดอะมอลล์บางแคแฟชั่นไอแลนด์และก็ช่องทางออนไลน์นะครับซึ่งสนนราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับรองเท้าคู่นี้ไปจับจองกันได้นะครับผมสายสปีดเหมาะแน่ๆชอบแน่ๆครับผมโอเควันนี้ลากันไปกับ Puma Ultra ตัวนี้ครับซึ่งคลิปต่อไปนะครับผมจะมารีวิวรองเท้าตัวไหนรองเท้ารุ่นไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากติดตาม Ari on the Pitch ด้วยครับผมวันนี้ผมบอลจักรพันธ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ